ศาสนาพุทธจึงเป็นวิทยาศาสตร์ที่สุด เวลาคิดแบบพุทธะจึง สังเกตดีๆคิดแบบพุทธะจะไม่มี สุขลวงทุกข์จริง ไม่มีชอบชัง ไม่มีอยากแบบยึดมั่นถือมั่น ไม่มีความเดือดร้อนใจ มันจะไม่มีความเดือดร้อนใจ ไม่มีความกลัวกังวลระแวงหวั่นไหว ไม่มีความเดือดร้อนใจ เจอเหตุการณ์อะไรอะไรเข้ามาจิตก็จะนิ่งสงบเลยถ้าเราเป็นผู้ที่มีศีล นะมันจะเบิกบานแจ่มใสไร้กังวล นะ ไม่มีวิบากร้ายมีแต่วิบากดี มีแต่สิ่งที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงมีแต่ทำให้เกิดเหตุการณ์ดีๆและยังมีพลังไปดันโรคดันเรื่องร้ายเก่าให้เบาไปได้ด้วย โรคกับเรื่องร้ายเก่าที่พลาดทำมาแล้วเป็นวิบากแล้ว ก็ยังไปดันออกได้ด้วย หมดยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะดันให้เบาลงได้ เบาลงก็ได้หมดไปก็ได้บางทีดันจนออกไปหมดเลยก็มีดันจนเบาลงก็มี นะ อย่างนี้เป็นต้น แต่พอคิดพูดทำแบบกิเลสมันตรงกันข้ามเลย นะผิดศีล นะเป็นการคิดพูดทำแบบกิเลส มันตรงกันข้ามเลยมันเดือดเนื้อร้อนใจ ใจมัน เดือดร้อนมันกลัวกังวลระแวงหวั่นไหวมัน ไม่สงบไม่สบายใจมันทรมาน ใจมันทรมาน นะคิดแบบกิเลสใจมันทรมาน นะกายก็เจ็บป่วย นะเรื่องร้ายก็รุมเรา โอ้ มัน ไม่เข้าท่าเลยนะ เรื่องดีก็ลดลง <laughs> เรื่องร้ายก็เพิ่มขึ้นเรื่องดีก็ลดลงอย่างนี้เป็นต้นนะ มันก็จะเห็นนะ ถ้าเราสังเกตถ้าเราเป็นนักวิทยาศาสตร์นะตั้งศีลมาปฏิบัติจึงจะเห็น ถ้าไม่ตั้งศีลมาปฏิบัติไม่เห็นหรอก นะต้องตั้งศีลมาปฏิบัติจึงจะเห็น ตั้งศีลมาปฏิบัติเรื่อยๆเรื่อยๆ นะอ้าวปฏิบัติ ศีลเราเห็นผลดีต่างๆแต่มันยังไม่ชัดเอ๊ะถ้าผิดศีลมันจะดีกว่านี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวมันก็วนกลับมาผิดศีลไม่ต้องห่วงหรอก นะลองดูสิก็วนผิดศีลน่าจะดีกว่านะคิดแบบกิเลสน่าจะดีกว่านะ เดี๋ยวมันก็วนมาเองนั่นแหละถ้ามันไม่ชัดนะ พอมันวนมาเองเป็นไงเดี๋ยวมันก็ทุกข์เดี๋ยวมันก็ทุกข์ใจ วนมาก็ลองปฏิบัติดูก็ได้ผิดศีลก็ลองดูก็ได้นี่ไม่เป็นไรนี่ นะเราจะรู้นรกมีจริง คิดแบบกิเลสเดี๋ยวมันก็ทุกข์ใจเดี๋ยวมันก็ทุกข์กายเดี๋ยวมันก็มีเรื่องร้าย ก็กระหน่ำลืบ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 เห็นชัดไอ้ยาไอ้ยาจิตก็ไม่นิ่ง โอ้โหคิดยังไงจิตก็ไม่นิ่ง จนกว่าจะ มีศีล ศีล ตอนกิเลสตอนวิบากร้ายรุมเราเนี่ย ก็ต้องใช้ศีล ญาณข้อที่สี่ของพระโสดาบัน โอ้โหสำนึกผิดนั่นนะมันไม่มีทางออกนะ มันต้องใช้ญาณข้อที่สี่ ผิดและสำนึกไปเสพกิเลสแล้วก็โอ้โหตาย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  นะก็ยินดีในการสำนึกผิด นะยินดีรับโทษ มันต้องยินดีสำนึกผิดยินดีรับโทษเต็มใจรับโทษ ตั้งจิตหยุดสิ่งที่ไม่ดีอันนั้นน่ะหยุดกิเลสที่ไม่ดีอันนั้นน่ะ นะไม่เอาแล้วคิดแบบกิเลสไม่เอาแล้วคิดแบบพุทธะดีกว่า ตั้งจิตทำสิ่งที่ดี นะคือลดกิเลสตัวนั้นนะให้มากๆกับตัวอื่นๆๆๆอีกลดกิเลสตัวอื่นๆให้มากๆเท่าที่เราจะทำได้ เกื้อกูลพ้องชนและหมู่สัตว์ให้มากๆนี่แหละเป็นการตั้งศีลละ นะตั้งศีลมาปฏิบัติละ นะใช้ญาณข้อที่สี่ที่ห้าของ พระโสดาบันญาณข้อที่สี่ก็ผิดและสำนึกตั้งจิตสังวรใหม่ญาณข้อที่ห้าก็ขนขวายกิจใหญ่น้อยของเพื่อนสหธมิกหมู่มิตรดีพร้อมกับเพ่งเล็งกล้าในอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา นี่แหละ <coughs> ก็ทำอันนี้ พอเราทำแบบนี้เราจะเห็นเลยว่าพอเราตั้งแต่สำนึกผิดยอมรับผิด สำนึกผิดยินดีรับผิด ขออโหสิกรรมขอรับโทษเต็มใจรับโทษ นะ ขอรับโทษเต็มใจรับโทษ ขออโหสิกรรม ตั้งจิตหยุดสิ่งที่ไม่ดีตั้งจิตทำสิ่งที่ดีทันทีที่เราทำเนี่ยจิตจะนิ่งทันทีเลย ตั้งศีลขึ้นมานี้ตั้งจิตหยุดการผิดศีลทำให้ถูกศีล เท่านั้นแหละจิตจะนิ่งขึ้นมาทันทีเลยจากจิตที่กระวนกระวายจิตที่ไม่นิ่งไม่สงบ จิตที่ร้อนรุ่ม ไม่นิ่งไม่สงบกระวนกระวายไม่โปร่งไม่โล่งไม่สบายโอ้มัน กลัวกังวลหวั่นไหวมันไม่นิ่งไม่สงบอะถ้าเราไม่ตั้งศีลไม่สำนึกผิดไม่ยอมรับผิดไม่ตั้งศีล ไม่สำรวมใหม่ นะ มันจะไม่นิ่งไม่สงบอย่างนั้นนะ พยายามคิดจะให้ตัวเอง หายจากทุกโทษภัยต่างๆแต่มันก็จะคิดไม่ได้มันจะไม่มีช่องมันจะมีแต่ตัวขวางไว้ไม่ให้หายทุกโทษภัยทางใจทางกายทางเหตุการณ์มันจะขวางไว้แหลกเลยนะ ขวางไว้แหลกเลยเราจะเห็นเลยถ้าเราไม่สำนึกผิดไม่ยินดีรับโทษไม่ น่าตั้งจิตหยุดสิ่งที่ไม่ดีไม่ตั้งจิตทำสิ่งที่ดี ที่ถูกศีล <coughs> มันจะไม่นิ่งไม่สงบหรอก แต่พอเรา ทำกลับกัน สำนึกผิด ยินดีรับโทษ ตั้งจิตหยุดสิ่งที่ไม่ดีตั้งจิตทำสิ่งที่ดีให้ถูกศีล หยุดการผิดศีลทำสิ่งที่ดีที่ถูกศีล เท่านั้นแหละนะจิตจะนิ่งจะสงบทันทีเลย เราจะเห็นเลยโอ้ เป็นอย่างนี้เนาะจิตนิ่งสงบทันทีเลย โรคเรื่องร้ายก็ลดลงโรคก็ลดลงเรื่องร้ายก็ลดลง ความแข็งแรงเพิ่มเรื่องดีเพิ่ม มันสภาพดีๆมันเพิ่มเราจะเห็น พอเห็นความแตกต่างชัดเจนแล้วเนี่ยนะด้วยปัญญาอันยิ่งเห็นลิงคะความต่าง อาการ ทางกาย อาการทางใจทางกายทางเหตุการณ์มันต่าง อาการคือสภาพที่เกิดขึ้นสภาพที่เกิดขึ้นในใจสภาพที่เกิดขึ้นในกายสภาพที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ มันต่าง นะมันต่างกัน ระหว่างมีศีลกับไม่มีศีล คิดแบบพุทธะกับคิดแบบกิเลส มันต่างกัน พอเห็นความต่าง ของการคิดพูดทำ แบบพุทธะมีศีลแบบกิเลสไม่มีศีลมันก็ต่างกัน เพราะต่างกันเราก็ตัดสินใจเรารู้ว่าแบบพุทธะแบบมีศีลดีกว่าแล้วก็เอาแบบมีศีล มันไม่มีอะไรดีกว่านี้เพราะฉะนั้นต้องเปรียบเทียบสองกลุ่ม แล้วก็เลือกเอาที่ดีกว่าอย่างเต็มใจเลือกตัดตัวที่ไม่ดีอย่างเต็มใจ นี่คือวิมุตติญาณทัศนะรู้แจ้งเห็นจริงในความหลุดพ้นเมื่อเราเต็มใจ ชัดเจนด้วยปัญญาอย่างไม่อาลัยอาวรณ์เลยนี่แหละเป็น รู้แจ้งเห็นจริงในความหลุดพ้น มันหลุดพ้นอย่างไม่อาลัยอาวรณ์ในการผิดศีล ในการคิดแบบกิเลสคิดพูดทำแบบกิเลสหรือการผิดศีล เราเห็นความต่างชัดกับการคิดพูดทำแบบพุทธะแบบถูกศีลมันคนละเรื่องเลย นะคนละเรื่องเลย เมื่อเห็นด้วยปัญญาอันยิ่งนี่แหละชัดเจนแล้วก็เลือกเอาพุทธะมีศีลอย่างชัดเจน เต็มใจไม่ลังเลไม่สงสัย ก็เปรียบเทียบสองกลุ่มได้ชัดเจน ก็เป็นวิมุตติญาณทัศนะรู้แจ้งเห็นจริงในความหลุดพ้นเป็นสัญญาเวทยิตานิโรธ สัญญาความหมายรู้เวทยิตะเวทนา ของกิเลสของพุทธะ เห็นชัดเจนจึง นิโรธดับ เวทนาของกิเลส ดับเวทนาดับสังขารของกิเลส ดับวิญญาณของกิเลส ดับรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของกิเลสก็เหลือสภาพ กลายเป็น รูปเวทนาสัญญาสังขารของพุทธะ นะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ของพุทธะ ก็เป็นวิญญาณของพุทธะเป็นเวทนาของพุทธะเวทนาที่เป็นเนคขมะ <coughs> เราก็จะเห็นอย่างนั้น ในคำว่าสิตเวทนา นะอย่างนี้เป็นต้นนะ มันเห็นสองด้านชัดเจนอย่างนี้แหละ นะเอาเป็นเรื่องเป็นแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องไปทีละเรื่อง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 ไปก็ชัดเจนไปเรื่อยๆเป็นเรื่อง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 ไป เนี่ยพุทธะก็เป็นวิทยาศาสตร์อย่างนี้นะ เป็นวิทยาศาสตร์อย่างนี้ น่าบรรลุธรรมนี่ง่ายๆนะไม่ได้ยากอะไรหรอกง่ายๆอย่างนี้ นะ ง่ายๆเนาะ เปรียบเทียบสองกลุ่มเท่านั้นเองจะไปยากอะไรนะมันให้เปรียบเทียบหลายกลุ่ม เปรียบเทียบสองกลุ่ม กลุ่มกิเลสกับกลุ่มพุทธะคิดพูดทำแบบกิเลสคิดพูดทำแบบพุทธะ ผิดศีลกับถูกศีลต่างกันยังไงผลต่างกันยังไง เท่านั้นเองนะผลทางใจ สภาพทางใจสภาพทางกายสภาพทางเหตุการณ์ต่างกันยังไงเท่านั้นแหละนะ ก็จบเลยนะ เรียนรู้เรื่องกรรมให้แจ่มแจ้งแล้วก็ เลือกเอาชีวิตมันมีเท่านี้ ในโลกนี้มีแค่นี้แหละมีพุทธะกับกิเลสมีถูกศีลกับผิดศีลเลือกเอาแต่พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์เนี่ยท่านเลือกแล้วท่านเลือกเอาถูกศีล นะเลือกเอาพุทธะเลือกเอาถูกศีลดีกว่าถ้าเปรียบเทียบแล้วกี่ภพกี่ชาติเปรียบเทียบยังไงก็ดีกว่า